นางนางเอ้ยนางนางเขากินแน่วสิไปมันโย่คุ้มโย่คู้มหรอกอาบน้ำไปน้ำเมร์วะไปสวนเวขากินแน่เขากินแน่แม่มันวะนางเนาะขอตัวนั้นนะตัวเมยจับมันนะวุกกินอย่างไรนะเขากินติดตัวเมยจับมันพอละ น่ารนะังอะเขากินตัวเมจับฮนะน้ามาสิเขากินตัวเมจับฮานะเอาไ,ว,ออไว้ไปแล้วไปแล้วเขากินเนี่เห็ดมนันเขานะขกินขายน่ะมือ้นเขากินแนีวลูกดักลูกดักเขากินเนี่ยดูน,ยดน่ารังเนาะ ไปทาง,ลงแล้วดังไ้ได้กินแล้วได้กินแล้วยย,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 ย้อยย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 ยขอยคุยยรัยขอบคุณครับยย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 วยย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 ยกินยยยยยยย อร่อยมากเลยของนางลิซ่านี่นะอร่อยมากเลยมาอร่อยมากเลยของลิซ่านี่นะ กินเองง่ายเนาะว้ากินความบาง่ายลนยัง <chor> ว <niche> ah, yeah ่าอายซอ่อนเอาวะเอาวะ ตื่นเยอะสบู่อันน้าหนุ่มหอมน่ายวันนี้เสร็จวันนี้เจังเดือดวันนี้ ແ <laughs> ລ <laughs> ້ວວັນນ <laughs> <laughs> <avez> ີ້ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ມີໝົກເยวກິນນໍບມີໝົກເวະ ตัวมาไห่มาอีกละมาไห่มาขอ,อกินะอะไรหลายด่างได้กินแล้วตัวน,นั้นไปพูดละตัวน,นี้มาขอ,อกินอีกละลิซ่าน่อยด่งซ่าน่อยสาลิซ่าสาเอ้ยนับบูดเต mong mặt đăng không nha em kia sao này khóc không khóc khăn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  rồi, khăn khó phải glue mà เสน้ีครับเนเลงตื้นเหรอเส้นว่าอะไรเนี่ยาวลายเกี่ยวหรอสิ